Hello?
Peekaboo.
ถ้าลืมปิดสวนเนี่ยบ่ได้เด้พี่น้อง มันเข้าไปลากเลย ต้นอีหยังกะซ่างล่ะ ข่อยสิกัดมุ่นเบิด ลูกข่อยเนี่ย ลืมมื้อหนึ่งบ่ได้ สะลูกเดียวลูกชาย หมาขี้ดื้อสมชื่อมันน่ะ มุ่น มุ่นแล้วต้นข้าวโพดแม่ มันคือทำลายต้นไม้วะจอดนี่ฮะ บักขี้ดื้อ บักขี้ดื้อคือทำลายต้นไม้แม่วะ หึ บักขี้ดื้อ บอกแม่หน่อยสิ ทำไมเป็นเด็กดื้อแบบนี้ล่ะ บอกแม่หน่อยสิ ดูหลักฐานนะ เขาก็จะกัด กัดต้นไม้ กัดต้นข้าวโพดนะ ดึงจากต้นมันนั่นแหละ กองมากัด กัด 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 ถ่ายรูปให้พ่อดูเลย ที่ถ่ายก็คือจะบอกว่าเขากัดทุกอย่าง เมื่อเช้านี้ทำอะไรบอกแม่สิ แม่หาจนตาปลิ้น มันไปกัดอันนั้นพี่น้อง ไปกัดต้นผักขาข่อย ข่อยสิเป็นลม อุตส่าห์ปลูกมาไว้ 3 ปีเนาะ เอาเขาไปเลี้ยงในบ้าน ออกบ้านนอกหน้าบ้าน บัดนี้พอเอาลงปีนี่เนาะ อันที่จริงนะมาปลูกสามต้น มันกัดมุ่นเบิด ต้นผักไอ้ต้นอะไรล่ะ ต้นผักอีเลิศ แล้วก็ต้นไอ้ยานางข่อยซื้อมาแพงๆนั่น มันกัดมุ่นเบิดหมานั่น บ่แม่นว่าบ่ป้องกันเด้ ข่อยก็ป้องกันอยู่ บัดเทื่อข่อยเผลอนะ มันก็เข้าไปนำเนาะ ลางเทื่อก็ เมื่อวานนี่ เมื่อเช้ายังมาถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่ อันนั้นให้เบิ่งซากนั่น เห็นบ่ หม่องฮอยขุดอยู่หั่น อยู่ในปานใดมันก็เห็น มันเอาไปผุ่น ข่อยหาอยู่นำพงหญ้า บัดนี้มื้อเช้านี่เนาะ ลูกข่อยเอาไปไส เอาไปไส ศูนย์ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ของแพงซ้ำ ลำหนึ่งตั้งว่าเท่าใดจักเหรียญ 50 เหรียญพุ้นน่ะ ค่าส่งมาอีกก็ 70 พุ้นน่ะ ซื้อแต่ 3 ปีที่แล้วพุ้นล่ะ เงิดหลาย มันดื้อบักจอดน่ะโตทำลายพืชเลยนะ ใช่ไหมจอด พุ่นน่ะยังกินผักขาหอมห่วยห่วยอยู่ ไม่ต้องทำเป็นน่ารักเลยจอดเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเห็ด มันต้องทำเป็นน่ารักเลยเนี่ย หืมหืมมาขี้ดื้อ พุ่นน่ะนอนพุ่นเด้นอนกัด เขาก็อยู่ของเขานะเพิ่นเอาปากยื่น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 ไป ยื่นไปแล้วก็ไปกัดกัดต้นข้าวโพดแม่ บ่ให้กินข้าวโพดน้ำดอกดื้อเนี่ย หืม กินได้ละพี่น้องต้มข้าวโพดมันก็กินเป็น มาตัวนี้นั่น แตงโมก็กินหมักโม่ก็กินแตงโมเมื่อว่าไอ ปีที่แล้วเลยเนาะไปเบิ่งคลิปเก่าโลดเพิ่นดื้อหลาย ค่อยปลูกบักแตงโมได้สี่หาหน่วยมั้งปีกายนี่เนาะเพิ่นก็เอามากัดเล่นบักแตงมันน่ะมันกินเบิดได้พี่น้อง บักน้อยๆเนี่ยมันดื้อ เข้าบ้านไหม น้องเหมียวคิดถึงแล้วมั้ง ไปแม่เข้าบ้านกันไหมหรอ มันก็ล่มอยู่มันก็บ่คือแอร์แล้วเนาะในบ้านเนาะบักแก๊กมันบ่ออกมาเลยได้พี่น้อง เขาเป็นหมาขี้ฮ้อนเนาะ เขาแก่นะก็เลยบ่อยากเอามันออกมา มันฮ้อนหลาย ก็ยังดีที่มันล่มอยู่นะ มันก็เพิ่งแดดออกประมาณไอ้3-4 โมงนี่แหละ เช้านี่ก็หนาว ยามมาเช้าน่ะบ่นังหนาวอยู่หนาว หูใครสวยๆนะฮะ หูใครสวยๆนะฮะ หูใครสีสวยๆนะ หูใครสีสวยๆนะแสนดื้อแสนซนนะ หืม หืม หืมหันหน้ามาสิ จอดจอดหันหน้ามาสิ จอดหันหน้ามาจี้หันหน้ามาดูแม่หน่อยจี้ 2 ทุ่มแล้วยังแดดอยู่ได้อยู่เนี่ย พุ่นนะข้าวโพดข่อยบักลายฟักแล้ว มึงดู เดี๋ยวแม่จะเดินไปดูข้าวโพดแม่กัน พุ่นของข้าวโพดแม่ อย่าไปเปิด บักนี่แหม คุณแม่ ใบก็เขียวดีเถอะฮะ เขียวเขียว น้ำหมอกแรงมากเลยนะ พี่แจ็ครอแม่เหรอลูก ใช่ก็นั่งถ่าเด้นะพี่แจ็คเนาะ ดูไอ้แจ็คไอ้จอดมันให้ไอ้จอดมันเดินไปขี้ก่อน รอมันก่อน รอเด็กก่อน จอดขี้เสร็จหรือยังไวๆเลยนะ มันบ่ได้ขี้เด้ มันไปหากัดไม้เด้อ ไปหาเหมียวไปลูก ไปหาเหมียวในบ้านเร็วๆ เร็วๆ แจ็ค จอด ไปหาเหมียวเร็ว ไปเหมียวเหงาแล้ว เร็วๆ เหมียวไม่มี